ผักหวาน
อืมกรอบมัน
ผักหวาน
สด
ยากเลย
แต่ก่อนจะกินต้องดูโปรตีนก่อนเพราะโปรตีนมันเยอะ
เดี๋ยวอีมันเนาะ
มันแห้งคักแล้วโปรตีนหลาย
ไม่แห้ง
มากินทางนี้แล้ว
ไม่มันหลายอยู่นี่
ไม่ได้ย่าน เอฟ ซี หาย
ย่าน เอฟ ซี หายแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะพี่แคบหมูลำลำนะคะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย
เอากล้องอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ
ใครก็ย่านได้เข้ากล้องบ่เอาแห้งเอาเข่าแล้วกล้อง
จะไปกินหมอไปที่อ่านให้
ลงมือปลูกนะคะคุณ
จำไหนชื่อเหรอ
นิพาพร
คุณธมนวัน
คุณนิพา
มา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 กินข้าวกับพ่อเป่าเด้อมื้ออื่นเพิ่นสิหนีปะแล้วนี่เพิ่นสิเมื่อบ้านปะแล้ว
ยายแก
ป้าแตนซื้อมาแช่ฟิตไว้สองเดือนแล้ว
ค่ะใช่นะคะแอนคน
อยู่ในบ่
คุณน้อยคุณ ประนิประนิยา
เขาย่านกลางป่าเนาะโอ้ยเฮาบ่ย่านแล้วกินเบิดตูเลยแหละ
คอปกสีขาว
เขากิน
มีสี่ไซส์
คนเขากินปลาบ่เป็นเฮากินเบิด
จากต้นน้ำมากิน
ไม่มีก็แค่
จ่ายยาหรือเอา
บ่กล้ากิน
ครับสงสัยยายสมอนแกอ่านหนังสือไม่ออก
ขอบคุณนะคะ คุณสมหมายนะคะ คุณรัชดา คุณรัชดาพร
ไปดูคลิปย้อนหลัง
คุณอ้อยค่ะ
ปลาเนี่ยถ้าทอดจะกินได้ทุกก้าง
จะมีรายได้ ไม่มากก็น้อย
แต่ถ้าย่างยิ่งหอม
แต่ละเดือน
ย่างเกลือหอม
อืมใช่ย่างเกลือ
ขอบคุณค่ะคุณมนเทียน
ชอบมันขม
คุณมนเทียน
เสียวคอ
ก็ต้อง
ขอบคุณนะคะ
ชอบขมๆที่มัน
คุณกาญจนา
นี่เอาออกเบิดเนาะ
ขอบคุณนะคะ
กดกดไลค์ให้กำลังใจยายสมอนจ้าคุณรักคุณ
แกงใส่ผักขมขม
คุณรักหรือเปล่า L U K
วันพระหน้าวันพระหน้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกดไลค์ให้แล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กับข้าวน้องมนทำ
แต่ยายสมอนคนเฮ็ดหลายช่องหลายขึ้นไลฟ์พร้อมกันภาพสอง
เออบ่อึดบ่อยาก
เอาเก่งอีหลีได้ก็แม่นะบ่สู่แล้วเอาซ้ำได้นี่
บ่สู้แล้ว
แม่ออฟช่วยดันดันค่ะ ดันอยู่ค่ะดันอยู่ค่ะ
ดันจนจักสิดัน
ให้ยายสมอนน้อยค่ะอ่านอยู่จากคุณณรงค์นะคะแต่ถ้าแม่ไม่อยู่วันนี้ใครจะอ่านให้ล่ะคะ
เส้นกันนะคะ
บอกให้ เอฟ ซี ส่ง
อันนี้ เอฟ ซี คุยกันเอง
โฆษณา
ขอบคุณนะคะคุณมนเทียนนะคะคุณอามีนานะคะคุณมนเทียนขอบคุณมากมากๆค่ะ
กินร่วมกันรักสามัคคีกันดีที่สุด
ขออภัยนะคะถ้าแปลชื่ออังกฤษผิดเพี้ยนค่ะ
ยายสมอนเวลารำบอกแก เอ้า อันดูวีโวบอกว่าอันจะบอกยายสมอนเวลาลำอย่าอยู่ข้างหน้าแกลำแก
แสดงว่าดูอยู่
แกลำค่อมจังหวะตลอดจ้าเนาะ เราก็เฮ็ดยกแยกยกแยกเราเดินแบบพี่น้อง
ให้ อ่านค่ะ ขอบคุณค่ะแอนนวล
เราคล่องจังไดเราก็เดินแบบ
ยอมรับยังยอมรับยัง
ยายได้จะอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
ได้แล้วครับ
แกก็ได้แต่สวัสดีครับ สวัสดีครับนั่นแหละท่าน
แม่ทิน
คุณณรงค์
จะได้รู้ชื่อ เอฟ ซี ค่ะ
ก็ดี
ลูกก็บ่เป็นคือเก่า
สุดยอดนะคะดึกดื่นกับขับรถมากก็กอกตั้งแต่มุกจนถึงจำปาดงเลยนี่อืม
เด็ก
ถ้าถ้าย้อนกลับไปสักยี่สิบปีนะพี่สมรนางเอกในจำปาดงเลยนะ
โอ้ยไม่ต้องย้อนละตอนนี้ก็ยังสวยแล้ว
มันกลับไปไม่ได้แล้วมีแต่ลง
ยายสมอนอ่านหนังสือไม่ค่อยออก
ต่อไปนี่จะลงหลุม
ค่ะสงสารแกค่ะแมนอยู่ดอกค่ะพี่น้อง
แล้ว
เพราะว่ายายสมอนขออีกกี่ปีนะขออีกกี่ปีนะ
รออีกห้าปี
ห้าปีเองว่าในเมื่ออีกห้าปี
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ไปที่
จะได้รู้
ก็บาปแล้วแล้ว
เขาบอกเองบอกเอาสิบปีไหม
เองไม่เอา
สิบปีไม่เอาเดี๋ยวไม่มีคนดูแล
กำหนดได้ถึงขนาดนั้นเลยบอ
ใช่ยายกำหนดได้
พอห้าปีคนนี้กั้นหายใจเลย
ห้าปีเนี่ยมันยังไม่ทันได้แก่เลยนะห้าปีน่ะ
ยังนี้เหมือนสิบสี่สิบห้าอยู่เลย
นั่นแหละห้าอีกห้าปียังไม่แก่เลยนะ
เดี๋ยวอีกอีกสิบปีจะพาไปฮันนีมูน
ก็มียายนี่แหละจะมีคอยคนสร้างสีสันนะคะที
ขนาดแม่ดายังสิบห้าหยกหยกสิบหกย่อนย่อนอยู่นะตอนนั้น
แล้วแม่ติ๊กตอกของเรา
ยังไม่
ไปกินข้าวฟันยิ้ม
ไปกินได้ยินได้ล่ะ
ไปที่แอบกินยาไปยำโดนเนี่ยค่ะ
ใจแกรักลุงแม่นอยู่จากคุณณรงค์นะคะถ้าไม่รัก
คุณรัตนาพรนะคะ
พี่น้อง
อยู่ได้เรารักลุงอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้มา
ก็ยังอายกิน
ได้เงินไม่ได้เงินไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นด้วย อยู่
จนแกพาไปเช่าห้องก็สองร้อยห้าสิบหารกันคนละร้อยสามห้าคนละ
ยังไม่ได้อาบน้ำ
ขอบคุณค่ะคุณน้ำบอกค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณรัตนาพรคุณน้ำนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สองร้อยแปดสิบชั้นเลยนะ
โอ้ยช่องใหญ่แล้วนะนี่
ของแม่ดา
แกแกเด้อ
กำลังจะเติบโตค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากมาก
แสงอยู่แค่เอื้อมอันนี้
ช่องใหญ่แม่ดาน่ะ
ยิงดาราหุบไปหมดแล้ว เอฟ ซี น่ะ
อืม
ขอบคุณ
แม่นั่นแล้ว
เอฟ ซี เห็นว่าไม่มีฟันเคี้ยวอาหารก็เลยมาให้กำลังใจเยอะ
ทำไมต้องทำตัวเอง อยากปิดปากเวลาขำ
คุณรักนะคะเจ๊อ้วนนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ปิดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีฟันก่อนแล้วก็ยิ้มเปิดเผยนะคะ
ดูอบอุ่นจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เพิ่งจะติดมาเมื่อวาน
โอ้โหกระดอน
อะไร
ลง
ขอบคุณหลายทุกคนเด้อ
ติดกล้องหรือต้นเล็ก
แล้วนะคะสวัสดีนะคะ
หลุม
เดี๋ยวคอยก็ผ่ามาปิดก่อน
ไม่
มันไม่เป็นไรดีไม่เป็นตรงกล้อง
ไม่
แล้วสมอนต้องฝึกอ่าน
ไม่เห็นไปกินข้าว
ย่าชีกำลังใจให้จ้าเหมือน
จ้า เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ว่าจะลงไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว
กินทีหลังเก็บถ้วยชามร้า
คุณสายลมมาสุดท้าย
โอ้ย ค่อยล้างแล้วเมื่อกี้นี่ก็ เสร็จแล้ว
ที่ให้ยายด้วยนะ
เรียบร้อยเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ก็อิ่มเอ้ยอิ่มก่อนนี่จะไปดูละครนะ
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี
มะม่วงหนูยังเหลืออยู่ไหม
อยากกินพร้อมกันนะ
กินข้าวด้วยกันมากินข้าวด้วยกัน
ก็แจ้งพอดีนะ
ขากล้องครับ
ดีเนาะ
ฮะ
กล้องผู้ใดนี่ตัวล่างนี่
ขึ้นนะ
นะครับที่ช่วยดูโฆษณา
กล้องกล้องผู้ใดนี่
ของพิลาวัน
กล้องผู้ใดตัวล่างนี่
อันนี้ใหม่หรือเก่าเนี่ย
ของใคร
คะคะ
กล้องใครครับนี่
ไม่ใช่หากล้องค่ะ
ใหม่หรือเก่า
อ๋อไม่ดาบ่
จ้า
ไม่รู้ว่าใครเอาออกมา
โอ้เอาไปสิไปใส่ใส่บัตร
นี่ออกมาจาก
จับได้แล้วค่ะมี
นี่นี่นี่ใส่ใส่ตัวนี้ก็ได้
ขา มีขาอยู่มีขาอยู่ค่ะ
บอก
อืม
ถ้าสมอน
ผมสิได้
นะครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ไปนอนมือนี่นอนไว้อยู่
เอาโลดสามสามปะทะกันเลยบัดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวยายจะเข้ามั่ง
ดูเสือกินข้าว
ขอบคุณมากมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมาติดลงไลฟ์ก่อนเด้อ
ดูเสืออะไร
ชอบยายสมอนคนสวยน่ารัก
ขอบคุณนะคะคุณอัชราขอบคุณค่ะนวล
เพื่อนแรกนะคะ เจ เอ็น เอ็น แดนไกล
มากินข้าวด้วยกันมากินข้าวด้วยกัน
กินปลา
ยาย
ปลาค่ะเราก็ได้กินแกงปลานะคะ
ให้ทอด
หาปลาเราก็ได้
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่สละเวลาพักผ่อนมา ทักทายกดไลค์ให้กำลังใจนะคะยูทูบเบอร์สายคุณลุงนะคะ
มาจากสวนของคุณเหน่งน้องเมย์กินกัน
จ้าทอดจ้าทอด
ที่ไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะ
คุณอัชรา
พรุ่งนี้ยายจะหาไปทอดนะ
กับยายหมอนนั่นแหละไทยที
มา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 กินข้าวด้วยกันนะคะไอ้นี้เดี๋ยวไม่ติดลง คลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี
ที่ยังอันนี้นะ